จะเป็นกลุ่ม อะไรไหนๆก็ตามเนาะ คนเฮ้านี่หนึ่งเหตุงานน้ำกันหรือ อยู่ในบริษัทหรืออยู่ใน ที่ทำงานแห่งใดแห่งหนึ่งสวัสดีน้องหนุ่มสวัสดีครับรักไม่ต้องมีกาลเวลาสวัสดีจ้าสวัสดีครับทักทายจ้าสวัสดีครับ ก็คือง่ายๆนะครับสวัสดีทุกคนเนาะพี่ นิด้านะครับ คือการให้เกียรติกันก็สำคัญ นะครับต่อบริษัท เนาะผมอยากใส่คำว่าองค์กร ใส่กันดูแล้วคำนี้ผมเริ่มไปว่าถึงกันนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ คำว่าอยู่ในบริษัทหรือทำงานร่วมกันหลายๆคน การที่นะครับคนเป็นคนบอร์ดบริหารหรือเหตุงานทำกันเนี่ย หรือคนเป็นเจ้านายคนเนี่ย ได้ลูกน้องที่ซื่อสัตย์ถือว่าประเสริฐยิ่งนัก ได้ลูกน้องที่ดีซื่อสัตย์มีวินัยซื่อตรงไม่ว่ากับเรื่องการงานเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตามหน้าและลับหลังเหมือนกัน ทุกภาคส่วนเหมือนกัน ก่อนอยู่ต่อหน้าและลับหลังเขาทำเมเนจเวลาให้เราดีแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริต นั่นคือ ดีมากถ้าหาลูกน้องแบบนี้ได้ ถามมามีบอมีครับมีไม่ใช่ไม่มีนะครับมี นะครับแต่ถ้าบริษัทนั้นนะครับมีลูกน้องที่ นะครับ ต่อให้ทำงานดี ไม่ซื่อสัตย์ไม่ บ่ซื่อสัตย์สุจริต ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะครับมันก็ไม่ได้เป็นการดีเท่าไหร่นัก บ่ดีเลยล่ะ นะครับ ผมสิบอกตรงนี้เลยว่า คนเราทำงานนี่ในเมื่อเจ้านายให้ใจแล้วนี่ นะเจ้านายไว้เนื้อเชื่อใจแล้วนี่เขาให้ใจแล้วนี่อย่าทำลายความไว้ใจของเขา อย่าทำพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตหรือคดโกงใดๆก็ตาม5 บาท10 บาท20 บาทนั่นก็คืออัตราส่วนเงิน บาทหนึ่งก็ถือว่าโกง2 บาท3 บาท5 บาทก็ถือว่าโกง ไอ้กินเขายังครับปะ <laughs> กินใช้ละเบ้น มาหับเนี่ย <laughs> เห็นว่าลอยไปหาหลวงปู่เด้อปะทาไอ้เบ้นนี่เอ้ยบ่ส่วนไอ้เลย นะครับต่อ คือผมนี่พยายามให้ใจลูกน้องมาคักเลย นะครับอันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะพูดถึงว่านะครับพูดถึงว่ากว้างๆนะครับ ผมเองนะครับ คือพยายามอะไรก็ตามฝ่ามากกินฮอดแล้วโอเค นะพยายามให้ใจลูกน้องนะครับได้รับแคบหมูเรียบร้อยด้วยพี่หนุ่มครับผมแม่โอเคครับแม่ ขอระบายความในใจหน่อยเนาะ คือการเฮ็ดงานนี่อยู่น้ำผมนี่ หรือ จะอยู่ที่ไหนก็ตามใครก็ตามเนาะ คือในโรงงานนะครับทุกวันเนี้ย โรงงานหรือที่แห่งใดก็ตามมันจะมีกล้องวงจรปิดทุกที่ถูกไหม กล้องวงจรปิดมีทุกหม่อง แต่ว่านั่นก็ใช่ว่าจะหาใช่ว่าคนหรือใครบางคนจะกลัวถูกไหม กับว่าย่าน ถือว่าเป็นการท้าทายเนาะพูดถึงว่ากล้องวงจรปิดอีหยังก็มี แต่ต่างมีหูประตูมีช่องถ้าปานั่นกับว่าย่าน นะดูหน้าผมนี่เครียดไหมเครียดนะ บางทีเนี่ยเรามาทำงานไกลๆเนี่ยอย่างเช่นผมไปทำงานอยู่ที่ขอนแก่นปุ๊บนี่บางที ข่าวเขาหูอันนั้นอันนี้หรือบางทีเราเลื่อนโทรศัพท์ดู กล้องหรืออะไรหรือยังไงก็ตามเนี่ยคือมันไม่โอเค เอาน้องสินเขาก็ออมสินเขากล้องเนี่ยออมสินอยู่ในห้องครับแม่ <laughs> ออมสินอยู่ในห้องเนาะทีนี้ ผมนี่บอกเลยว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ นะครับเขาไปเนื้อเสื้อใจให้ผมเฮ็ดงาน เรื่องเงินเนี่ยผมดูแลให้บอสเนี่ยเป็นแสนๆเป็นล้านๆเลยครับ ผมยอมรับว่าพ่อแม่ข่อยนี่สอนมาเนี่ยบ่เคยให้คดโกงไผ บ่เคยให้ข่อยไปคดโกงอันนั้นอันนี้ผู้ใดทั้งสิ้น มันหากินบ่ขึ้นพี่น้อง การคดโกงคนมันหากินไม่ขึ้นกินหากินสิบผมบอกกันเลยว่ายังไงคุณก็ไม่เจริญ เกตว่าเป็นหยังผมเฮ็ดงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับ ผมบ่เคยตกต่ำเลย ผมทำงานกับบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผมไม่เคยตกต่ำผมบอกให้ สังเกตมึงบ่ครับผมบ่เคยไปประกาศเลย แต่คุณสังเกตดูไหมว่าทำไมผมถึง ดูเอาเถิด ทำงานไม่ต้องใช้น้ำลายไม่ต้องใช้ลิ้นครับทำงานก็คือทำก็คือทำ ทำด้วยใจทำด้วยแรงศรัทธา ลงมือทำลงมือปฏิบัติบ่แม่นว่าเศร้าซ้ำยินซ้ำ ความซื่อสัตย์ต้องมาอันดับหนึ่งเงินบาทหนึ่ง2 บาท3 บาทนั่นก็คือเงินของบริษัท นะครับ ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ในตัวคุณถ้าคุณมีความตรงไปตรงมาเป๊ะๆแล้วนั่นนะคือคุณสิเดวความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้านายคุณเป็นสำคัญมาก ของข่อยนะข่อยบอกเลยว่าคอนเสิร์ตแต่ละรอบแต่ละอย่างแม้กระทั่งหลายๆอย่างที่บอสว่าพี่จัดการรอผมหน่อย ผมบ่ได้ว่าง พี่หนุ่มจัดการไปเลยเดี๋ยวเขาค่อยมาเคลียร์กัน บอสบ่เคยถามว่าพี่ผมขอดูสลิปที่โอนหน่อยพี่ผมขอดูอันนั้นที่ใจเนี่ยไม่เคยรู้ไหมทำไมถึงเขาถึงไม่ถามคอยบ่เคยบิดผิว ต่อให้บอสถามผมก็มีหลักฐานให้เห็น นี่แหละคือความเป็นว่าผมกับบอสเป็นอย่างคือไว้เนื้อเชื่อใจกันพี่อ้อสวัสดีครับขอบคุณ ดาว200ดวงพี่อ้อขอบคุณครับ นะครับ ผมก็ผู้ใหญ่บ้านนี่บอกเลยว่าการใช้เงินหรือการบริหารจัดการเงินนี่พี่จัดการไปเดี๋ยวเราก็มาเคลียร์กัน เน็ตดีอยู่ด้วยครับเอ่ยเน็ตดีอยู่เน็ตดีอยู่ เน็ตดีอยู่นะครับ คือ นะครับ ถ้าผม ทุจริตหรือคดโกงหรืออะไรก็ตามบอกเลยว่าชีวิตของพระเจริญนะพี่น้อง ง่ายๆเลย แต่สิ่งที่ผมเห็นมุเจ้าเห็นบ่ การเจริญเติบโตหรือการทำงานใดๆก็ตามลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีทุกอย่าง แล้วข่อยบ่เคยถือบอสตำหนิเลยว่าพี่ทำไมเงินขาดพี่ทำไมเงินอย่างนั้นอย่างนี้ บ่ต้องเชื่อผมมูเจ้าล่องไปถามไปกระซิบบอสแม้กระทั่งแม่นกอุยอ้ายหรือน้องโกกีก็ได้คนที่อยู่ใกล้บอสนี่ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินกับบอสเลยนะ นี่ผมบอกให้ฟังว่าการเป็นลูกน้องคนมันต้องแบบนี้ การเป็นลูกน้องคนต้องซื่อสัตย์ ปากดีนิสัยดีมือสะอาด บ่กินหากินซิบ ผมสิบอกให้ คุณจะเจริญก้าวหน้าได้ อย่าหักหลังเจ้านาย อย่ากินหากินสิบกับเพิ่น ต่อให้คุณทำได้คุณก็อย่าทำ นะ ผมบอกให้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรก็ตามผมฝากเลยว่า ใครที่ คิดว่าโคตรโกงหรือว่ากินเล็กกินน้อยนะคิดว่าเขาบ่หูหรือว่าคนที่เป็นเจ้านายเขาไม่รู้หรืออะไรเนี่ย คุณคิดผิด โอ้ขอบคุณบอสโน้ตบอสโน้ตขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับบอสโน้ตครับ เนาะ อย่า พยายามกินหากินสิบกับ เขาจะมีแค่ไหนเขาต้องเจออุปสรรคอะไรมาบ้างถูกไหม นะครับ ผมบอกเลยมานั่งบอกเอาหยอดไหลหรือเอามั่นเลยอันนี้ผมบอกเรื่องชีวิตจริงที่เกิดขึ้นจริง นะ ฝากเลยนะครับใครที่กำลังหลงทางในการที่ทำผิดอยู่ตอนนี้ รีบกลับใจรีบเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นซะ นะครับเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นซะที่ว่าสิกินหากินซีบแล้วก็เบ้าพื้นเจ้านายอย่าของในทางด้านลบเบ้าพื้นเจ้านายอย่าของในทางที่ไม่ดีนี่เลิกพฤติกรรมเหล่านี้ซะ นินทากาลีเหมือนเทแก่ไปก็จริง นะ เลิกพฤติกรรมที่ไปเว้าซื่อๆถ้าอยู่กับเจ้านายสมมติว่าอยู่กับผมแต่เว้าพื้นผมเนี่ยเสีย พี่กัญญาวีสวัสดีครับ อยู่กับเจ้านายสมมติอยู่กับหนุ่มเสียเป็นลูกเจ้าเป็นลูกน้องข่อยจะเว้าพื้นข่อยนี่ถ้าเจ้าเลือกสีเว้าพื้นข่อยนั่นก็คือเรื่องบ่ซื่อสัตย์หรือว่าการที่อยู่ด้วยกันแล้วคุณไม่เคารพอย่างนั้นน่ะเริ่มต้นแล้วไม่ต้องอยู่ นะ ไปหาเจ้านายใหม่หรือไปทำตัวคุณเองไปเลย การเว้าพื้นเจ้านายนะครับทั้งที่รับเงินเดือนจากเขาหากินน้ำเขาแต่เว้าพื้นเขานี่มันไม่ถูก กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาอย่างนั้นพูดคำนี้มันก็ไม่ผิดมันก็ไม่แปลกถูกไหมฮะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ การซื่อสัตย์สุจริตสำคัญสุดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบริษัทไหน องค์กรไหนก็ตาม คุณต้องมี ตรงนี้อยู่ในใจคุณและอยู่ในจิตสำนึกคุณ การกินหากินซิบผมบอกเลยว่าดีหรอกครับอย่าเฮ็ดเถอะ พฤติกรรมนี้เลิกได้เลิกซะ นะครับ คุณทอมมี่สวัสดีครับจากฮอลแลนด์สวัสดีนะครับ เนาะ นี่แหละครับพี่น้องผมอยากระบายความในใจคือ เราก็ไม่อยากจะไปเอ่ยถึงหรอกว่าใครยังไงทำไมเนาะแต่ว่า พยายามสอนว่า ผมอุตส่าห์ให้ใจหรือว่าผมฝากฝังไปแล้วนี่ อย่าทำให้ผมไม่ไว้ใจอย่าทำให้ผมนี่ อึดอัดใจหรือ ต้องสงสัย คิดว่าแท้อ้ายว่าดี